ที่จอดอยู่คอย รับ
นครสงขลา ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาญี่ปุ่นและชาวไทย โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการคือ 1. ที่รู้จักแก่ชาวต่างชาติเพิ่มขึ้น 3. เพื่อ
ตาสมิลาเพลินใจเมืองใหญ่สองคะแนน
และหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนอื่นๆที่ให้การสนับสนุนกล่าวเปิดโครงการในลำดับต่อไป
แล้วก็จะได้ กล่าวเปิดนะครับ
เทศมนตรี ท่านปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล ท่านผู้อำนวยการสำนัก ผู้อำนวยการกองเที่ยว ภายใต้โครงการสงขลาอีโปรเฟรนชิพความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทย มาเลเซีย ชีวิตประจำวันถือเป็นการส่งเสริมสุขภาพพลานามัย อนุรักษ์เป็นการจุดประกายให้เด็กและเยาวชน กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจที่จะทำในสิ่งที่ดีและถูกต้อง ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณทุกท่าน ทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา
Salam satu Malaysia dan salam satu Songkhla. A very good morning, Mr. Donrak Patanamara, honorable guests, ladies and gentlemen, Sawadee Krap.
ครับผมบริการ
The relationship that had been established since many months and Ipoh friendship, I mean, of our honored mayor and governor.
ครับเรียนเชิญเลยครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ครับท่านดันดาว ขอให้มีความสุขครับแม่ท่านเลย นะ ในนะครับในขณะนี้ให้ทุกท่าน มีความสุขกับการปั่นจักรยานเที่ยวเมืองสงขลาครับ 2010
รถนั้นก็ไม่ลงกัน ใหญ่นี่รถนั้น
เราจะเข้ามาอีกครั้ง